สวัสดีครับ ผม Apiwat toonkeaw นะครับผม รหัสนักศึกษา 561153031 วิชาเอกภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเขียนฝันไว้ข้างฝาสัญญากับแม่ไว้ 5 ปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่คิดมาเรียนที่นี่เหรอ สำหรับคิดมาเรียนครูนะครับ แม่ผมก็เป็นครู พ่อผมก็เป็นครู ซึ่งแม่ผมเนี่ยสอนปฐมวัย พ่อสอนสังคม แต่ตอนนี้พ่อก็ early ออกมาแล้วนะครับ คือ ส่วนแม่นี่ก็สอนจนอยู่ทุกวันนี้ครับผม อยู่โรงเรียนบ้านท่าตอนครับ ทีแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะสอบครูสังคมนะ แต่คิดไปคิดมาพ่อบอกว่าบ้านเราก็ครูก็สังคมก็มีแล้ว ทำไมไม่เลือกอย่างอื่นบ้างนะ เปิดอาเซียนด้วย แล้วก็ลองคิดดูว่าเรียนอังกฤษไปได้หลายทางดี ทั้งจบมาไม่ทำงานก็เป็นครูสอนพิเศษได้ใช่ไหม เป็นกงเป็นไกด์อะไรก็เป็นได้นะครับ อีกอย่างมันได้ภาษาด้วยครับผม ที่เลือกมาเรียนที่นี่แหละเพราะสาเหตุแรกแหละ ใกล้บ้านนะครับ คือก็เป็นห่วงพ่อแม่แหละ ผมลูกคนเดียว พี่น้องอะไรก็ไม่มี ก็อย่างน้อยก็มันใกล้บ้านก็กลับไปหาพ่อแม่หาแม่ได้ใกล้ๆครับผม เป็นห่วงท่าน เพราะท่านก็อยู่สองคนเนาะ ไม่มีพี่ ผมก็ไม่มีพี่ไม่มีน้องอะไรดูแลท่าน เรียนที่นี่ก็โอเคนะครับ บรรยากาศดี ผู้คนเป็นกันเองดีนะครับ สำหรับที่ผมเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ทีแรกอะผมไม่ได้ตั้งใจมาเรียนหรอกนะ ไม่ว่าไม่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 นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ตั้งใจมาเรียนนะครับ คือตั้งใจแหละ ทีแรกเอาครูอย่างอื่นไง ผมกะสอบไว้ ลองสอบไอ้ถ้าที่นี่ไม่ติดก็ที่อื่นก็แล้วไอ้นี่ก็เหมือนลองสอบเหมือนเด็กมทั่วไป เอาเยอะๆไว้ก่อน จะได้มีโอกาสเลือก แต่ผมคือที่นี่มาสอบตอนแรกๆเลยมาผมมาสอบ โอเคนะ อีก3 วันประกาศไอประกาศผลสอบใช่ป่ะแล้วอีก3 วันก็จะไปสอบมช สอบมไอผม ก็บอกกับแม่ว่าแม่ผมติดราชภัฏเชียงรายนะผมก็จะเอา แต่ถ้าไม่ติดก็จะไปสอบเชียงใหม่นะ แล้วไออีก3 วันก็ไอไม่ใช่ 3 วันสิแล้วมันก็ประกาศผลใช่ไหม ประกาศบังเอิญว่าติด ครูก็ครูก็เลยเอาขี้เกียจไปสอบด้วยแหละ ไปสอบทีนึงก็เสียตังค์พ่อตังค์แม่เยอะ กินเที่ยวกระจาย <laughs> นะครับ มันก็เล็กน้อยเนาะผู้ชายมันก็มีบ้างครับผม ก็เสียดายตังค์ก็เลยอยู่นี่ดีกว่าสบาย สบายด้วย ใกล้บ้านไปกลับสบาย ขับมอไซค์กลับ สำหรับ ผมจะไม่อยากจะสัญญาอะไรนะครับ แต่ก็ จะบอกแม่ตลอดว่าผมทำดีที่สุดแล้วคือผมจะพยายามทำเพื่อท่านทำเพื่อพ่อเพื่อแม่แหละ ผมทำดีที่สุดแล้วนะผมไม่ใช่ว่าทำดีที่สุดอะผมจะตั้งใจทำอะ ทำเพื่อท่านแหละนะครับ ทำไปก็ไม่ได้หวังอะไรหวังให้ท่านสบายนะครับเห็นลูกมีอนาคตที่ดีก็ ผมว่าท่านคงจะดีใจครับผม อย่างน้อยนึงแล้ว ผมอยากทำให้ท่านสบายแบบ ทุกๆวันนี้เนาะ ก็คือรายได้ก็พ่อมาส่วนหนึ่งก็คือจากไอ้บำนาญนะ แล้วก็ส่วนแม่ก็ไอ้เงินเดือนก็คศ3แล้วก็30,000ประมาณนะก็คือตอนนี้ก็มีรายได้จากคนเดียวครับผมก็ นะครับก็จะช่วยแม่ประหยัดนี่ประหยัดหน่อยส่วนผมก็อยู่นี่ผมก็ ช่วยแบบ แบ่งไม่แบ่งเบาภาระนะผมก็แค่ อยากหารายได้ของตัวเองผมก็ขายไอ้เสื้อทหารอะไรไป ใช้แบบคือไม่อยากขอแกมากนะฮะ ก็ใช้ บางครั้งก็ ตังค์หมดก่อนสิ้นเดือนแต่ก็ไม่โทรไปขอละ ก็บางครั้งก็ใช้ตังค์ตัวเองไปก่อน แต่ยังไงก็คือได้ใช้ตังค์ท่านอยู่ดีแต่ยังไงผมก็จะหา ผมก็จะเรียนจบแล้วก็ ตอบแทนพระคุณท่านที่ท่านให้ผมมานะครับทั้งชีวิตเลย ถ้าผมไม่มีสองท่านนี้ผมจะยังไงอะ ไม่มีวันนี้นะครับถ้าไม่มีท่านทั้งสองคนทั้งสองท่านใช่ไหม ถ้าไม่มีท่านสองท่านก็มีผมในวันนี้เหมือนกันแหละ ท่านให้โอกาสอะไร อะไรท่านก็หาให้ผมหมดอะ ด้วยความเป็นลูกคนเดียวด้วยมั้งน่าจะตามใจอยู่นะ ครับ ยังไงผมก็จะเรียนจบให้ได้นะ บรรจุให้ได้แหละอย่างน้อยพ่อแม่ก็สบายในระดับหนึ่งก็คือมันจะมีแบบสวัสดิการของข้าราชการ นะครับผมก็มีสวัสดิการอะไรให้ท่าน ตอนเฒ่าตอนแก่ก็อยากจะเลี้ยงท่านถ้าผมมัน มีโอกาสทำงานผมขอทำงานใกล้ๆบ้านนะผมอยากดูแลท่านไปตลอดชีวิตแหละ ถ้าผมเลือกอยู่ที่ถ้า อะไรได้อยู่ไกลๆก็จะย้ายไปใกล้ๆยังไงก็เป็นห่วงท่านมากเลยครับ มันยังไงผม ด้วยความเป็นลูกคนเดียวไงไม่ก็เป็นอย่างที่แรกผมคิดว่าผมเป็นทหารนะ บ้าทหารเลยแหละแต่ผมคิดว่าเพราะสถานการณ์บ้านเราทำให้ผมไม่อยากเป็น ยังไงภาคใต้ใช่ไหมแล้วผมยังไงอะ ผมไปเป็นทหารเนี่ยผมโดนบึ้มขึ้นมาแล้วใครเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมอะใช่ป่ะ ผมคิดอย่างนี้นะ ผมไปถึงไอ้ผมไม่คิดผมที่แรกผมเรียนรอ ผมไปสอบรอดอเนี่ยมันไม่ติดเนาะตอนม.4 ผมก็ไม่เอาละช่างมันทหารก็ทหารนะ แต่คิดไปคิดมา ก็ขอแล้วกัน ยังไงก็คิดถึงหน้าถึงหลังก็ไม่ได้สงสารนะ เป็นห่วงท่าน ท่านอยู่สองคนนะ ผมก็เลย ม.6 ผมเรียน รด. ใหม่ ตอนเนี้ยผมอยู่ปี 1 จะขึ้นปี 2 ผมก็เลยขึ้นปี 3 รด. เลย ปีนี้ก็เกณฑ์ทหารแล้วครับผม แต่ก็ยังดีมันมี รด. กันไว้อยู่ ผมอยากดูแลท่านนะ ไม่อยากไปไหนไกล ที่สำคัญไม่ใช่ว่ากลัวตายนะ ผมตายไปแล้วผมกลัวไม่มีใครดูแลพ่อแม่ผมมากกว่า นั่นไงถึงเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่อยากเป็นทหาร แต่ตอนเด็กโคตรบ้าเลย บ้าชิบหายนะฮะ คือจะพูดถึงท่านมันเวลาแค่นี้มันไม่พอนะครับ ทั้งวันยังไม่พอเลยนะ คือมันกลั่นออกมาแล้ว ผมพูดได้แค่นี้จริงๆ มันอัดอั้นนะ มันจะพูดอะไรเรา มันพูดไม่ได้นะ มันเกิดจากความรู้สึกมากกว่า จะให้เราพูดออกมาแบบถ้อยคำที่สวยหรูอะ มันค่อนข้างยากหน่อยนะฮะ จะให้ผมทำยังแบบยังไงอะ ผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ออกอะนะฮะ ยังไงผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ อันดับแรกก็คือเรียนจบ อันดับ 2 นี่ก็บรรจุไม่ได้ก็ขอให้มีงานทำอะ ผมขอแค่มีงานทำ เพื่ออะไรก็รู้กันอยู่ใช่ไหม ก็เพื่อพ่อแม่ว่า นั่นแหละ นะครับผม สุดท้ายนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่สุดแล้วคือผมจะบอกผมรักท่านนะ ท่านสองคนเลย รักพ่อ รักแม่นะครับ รักมาก ไม่นอกใจด้วย <laughs> นะครับผม รักจริงๆ ครับ ไม่มีใครแทนพ่อแม่ผมได้อีกแล้ว ผมรักท่านครับ ขอบคุณครับ